ดีค่ะทุกคนวันนี้มีเด็กใหม่เข้ามาหนึ่งคนเข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีทุกคน เราชื่อหัวหอมมาจากโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับ
สวัสดีเพื่อน
ออกไปนั่งกับเพื่อนๆได้เลยค่ะ
เอ้ยนายชื่ออะไรอ่ะ ชื่อเกียร์ ใช้โทรศัพท์อะไรอ่ะ เราเหรอ ใช้ซัมซุงอ่ะ
ใช้ Android เหรอ เดี๋ยวนี้เขาใช้ iPhone กันหมดละ
จริงใช่ฟังหมดแล้ว
มีหรือเปล่าไอโฟนอ่ะมีหรือเปล่า
แล้วมึงมาเรียนไง
ก็ นั่งรถกับพ่อมา
รถอะไร
ก็รถกระบะทั่วไป
มึงนั่งรถอะไรมาเพื่อนเดี๋ยวมึงขิงดิ
รถดี
ล้อเล่น เราขับรถบีเอ็มมา
รวยเนาะ
คงเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอก
เรามาคนละชั้นกันเว้ย
จริง พวกเราไปกันเถอะเพื่อน ทิ้งมันเล่นเนี่ยแหละ
อะไรของพวกมันวะ แค่พ่อฉันขับรถกระบะแล้วมันจะทำไมวะ
เพื่อนวันนี้ฉันไปซื้อกระเป๋ามาใหม่ด้วยพ่อไปซื้อของขวัญวันเกิดให้ฉันน่ะ กระเป๋า Dior อ่ะ
อุ้ย น่าจะแพงน่าดูเลยนะน่ะ
อยู่แล้วแน่นอน
ซื้อมาเท่าไหร่
ประมาณครึ่งครึ่งแสน
โอ้ได้อิจฉาจังวะ
ป้าไปกินข้าวกันเถอะ
ไป
ไป
ไม่กระเป๋าฉันอยู่ไหนวะ กระเป๋าอะกระเป๋าผู้ชายอะ
หาดีหรือยัง
กระเป๋าฉันอยู่ไหน แค่ขโมย
แล้วว่า
มันเอาไปแน่ๆเลยอยู่ห้องคนเดียว
แกกระเป๋าฉันคืนนะ
อะไรฉันไม่ได้เอาไป
กระเป๋าป๊าป๊าซื้อให้ฉันนะ
จะมาช่วยฉันทำไมเนี่ย
ขอช่วยเขาแล้ว
เอาล่ะ เอาล่ะ
คนจนอย่างแกไม่มีปัญญาซื้อก็เลยมาขโมยของเพื่อนฉันละสิ
ตะกี้มีคนมาฟ้องครูว่ามีคนขโมยของในห้องนี้
ใช่ค่ะ มัน
แต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าห้องนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่ เดี๋ยวครูจะไปขอรปภดูกล้องว่าใครเป็นคนขโมย
มาแน่เลยค่ะครูไปเปิดได้ตรงนี้
ทำไมโทษฉันอีกแล้วนี่
อ่าทุกคนได้กล้องมาแล้ว
ไม่ใช่ฉันนะไม่ใช่ฉัน
เป็นเธอเหรอเนี่ย
นี่มันมึงทำอะไรนะ
ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันฉันไม่ได้ทำ
นั่นคือเจ้าตั้ม
เย้เย้เย้
แตมเอาของที่ขโมยไปคืนเพื่อน
ขอโทษนะ
ต้อง
แล้วก็ตามครูไปที่ห้องปกครองด้วยค่ะ ตามมา
อ้าวหลามเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับโรงเรียนนี้ก็อยู่ได้ครับ
โทรศัพท์ที่ลุงซื้อให้ล่ะไอโฟนสิบหก Pro Max อ่ะ
อ๋อผมไม่ได้เอามานะผมชอบใช้ซัมซุงอ่ะ
แต่ไม่ได้บอกตั้งแต่แล้วว่ามึงมึงมีมันนี่อ่ะโบ
ก็เป็นความลับแบบไม่อยากบอกพวกนายฉันแค่ดูเชิงเฉยๆอ่ะฉันไม่อยากบอกนายฉันอยากเก็บเป็นความลับลุงฉันเป็นผออ่ะฉันอยากให้นายมองคนที่ข้างในมากกว่ามองคนที่ข้างนอก
ฉันขอโทษนะเพื่อน
ขอโทษนะเพื่อนขอโทษ
ขอโทษที่ดูถูกนายนะเพื่อน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเคต่อไปนี้พวกเราจะไม่มองคนที่ภายนอกแล้วเราจะปรับปรุงตัวใช่ไหมพวกเราเอาเป็นเพื่อนกันเถอะเพื่อน
ใช่
ดีแล้วแหละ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 
เย้ซื้อโทรศัพท์ให้หน่อย
ไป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 กันเถอะ
ซื้อโทรศัพท์ให้หน่อย
รอบนี้แค่ตักเตือนแต่ถ้ามีครั้งหน้าอีกผอจะเรียกผู้ปกครองเข้าใจไหมวันหลังอย่าขโมยของคนอื่น
ค่ะ
เอาหน่าเป็นเพื่อนกันอย่าทะเลาะกันเลย ให้อภัยกันดีกว่า
ก็ได้ค่ะครู
ดีมาก